สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เลาะสวนคือเก่าเลยจ้าเพราะว่า หมู่บ้านบ่ได้เข้าเลาะเพราะว่าหมู่บ้านบ่อยู่บ้านแต่ว่า ย้ายเรือย้ายเรือพวกพวกเรือพวกเทเลอร์นะจ้ะ สิเป็นสิไปหาปลาไปซั่นเถาะก็เลยแบบว่า อ่าบัดที่เนี่ยน้ำมันมันแพงไหมจ้ะเพื่อนๆก็เลยพากันแบบว่า อ่า เอาเรือกับเทเลอร์ไปจอดไว้พูนแถวท่าท่าเรือพุ่นจ้ะ ก็ขี่รถกับประมาณชั่วโมงกว่าๆจ้ะจากบ้านไป ก็ถ้าเฮาขี่ไปกลับไปกลับเนี่ยโทษนะจ้ะ แบบพ่วงพ่วงพวกเรือหรือเทเลอร์เนี่ยมันก็ใส่ อ่ามันก็สิเปลืองน้ำมันแม่นบ่จ้ะไปกลับจังซี่นะก็เลยเอาไปจอดแล้วพุ่นจ้ะเพื่อนๆไปจอดแบบว่า อ่าเซาแคมป์ไปพุ่นแม่จ้ะ ก็เลย ขนไปหมู่บ้านจ้ะเพื่อนๆก็ มื้อนี้ก็เลยมาเลาะสวนเพราะว่า เฮ็ดแล้วแล้วแต่หมู่บ้านตัวนั้นนะจ้ะเพื่อนๆวันนี้ก็ สิมาเลาะสวนก่อนจ้ะมื้อนี้ก็เลาะคือเก่าเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้าไปเลาะน้ำแม่ทิพย์จ้ะสตรอเบอรี่กำลังเป็น ดอกกำลังเป็นหมากจ้ะข้างนอกข้างในหมดเลยจ้ะเพื่อนๆข้างในแม่ทิพย์เก็บหมดแล้ว ม้วนนี่อยู่ข้างนอกจ้ะ กำลังเป็นหมากเป็นหยัง กำลังเริ่มขึ้นจอหมากแม่จ้ะเพื่อนๆ ปีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะเพื่อนๆอากาศเปลี่ยนแปลงแห้ง นี่สิเข้าไอ้สิเข้า สิเข้า summer แล้วจ้ะสิเข้าหน้าร้อนละอาทิตย์อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเข้าหน้าร้อนจ้ะเพื่อนๆ สปริงอยู่นี่บ่มีเลยจ้ะเพื่อนๆสปริงนะ หน้าฤดูใบไม้ผลิแม่จ้ะเพื่อนๆฤดูใบไม้ผลิก็ยังหนาวคือเก่าสิแม่จ้ะ บัดนี้ก็มาเลาะ เลาะเมืองสตรอเบอรี่ ต้นนี้ก็เป็นหอม ที่แม่ทิพย์ลงใหม่แม่จ้ะหอมพวกนี้เป็นหอมบ่มีหัวแม่จ้ะหอมกินใบนะ แม่ทิพย์ลงไว้ถ้ากินช่วงหน้าหนาวแม่จ้ะเพื่อนๆพอหอมมันนี่มันบ่เป็นหยัง หอมแม่จ้ะมึงกระเทียม กระเทียมแบบบ่ได้ปลูกแม่จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย กะ มันหนาแห้งหลายมันก็เริ่มเริ่มแบบว่าล่มกันหยังแล้วจังซี่นะ บัดนี้ต้นนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยมีตัวถากมาแทะเลยจ้ะ แม่ทิพย์ย้ายแม่จ้ะ ย้ายไอ้ผักเอ่อ ผักกะหล่ำ มาไว้ฟังพี่จ้ะแต่กี้มันสิอยู่ข้างกระเทียมเนาะจ้ะเนาะกระเทียมฟังพุ่น ฟังอีกสวนหนึ่งแม่จ้ะ บัดที่นี่เขา อ่ามีสัตว์มากินหลายแม่จ้ะ จนจะเมิดแล้วนะแม่ทิพย์ก็เลยย้ายออกมาแม่จ้ะย้ายมาไว้ฟังพี่ขุดมาไว้ฟังพี่เลยจ้ะเพื่อนๆฟังผุดเลยบ่มีเลยจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์ขุดมาเหมิดเลย นี่จ้ะ ฟังผีเหมิดเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ปลูกบ่ได้จ้ะปลูกฝั่งพุ่นบ่ได้โดนกินหมดแม่จ้ะ โดนกินอีหลีอีหลอนี่กินแบบชนิดมือละสี่ต้นห้าต้นแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลย ถอนมาขุดมาขุดเอารากเขาหยังมาพร้อมนะจ้ะ กะฟื้นแล้วจ้ะ ฟื้นแล้ว มือเดียวจ้ะ แม่ทิพย์เอามาหมู่บ้านนี่มื้อก่อนเอามามื้อก่อนยามมื้อแลงมื้อวานก็มาหดน้ำเขามาหดน้ำน้อยหนึ่งเพราะว่า หลังจากเอาเลือก อันนี้แล้วจ้ะ ต้นนี้คือสิบ่ขึ้นดอกเพราะว่า แต่ก็บ่แน่จ้ะเพราะว่ารากเขามันไอ้หักออกโดนกินไป กะแม่ทิพย์เห็นมีอยู่ มีติ่งอ่ะรากอยู่น้อยหนึ่งแม่ทิพย์ก็เลยเอา ลงไว้แม่จ้ะ นี่แหละจ้ะ กะหล่ำแม่ทิพย์ปลูกหลายๆแม่จ้ะเพื่อนๆเหลือซ้ำนี่เหลือจักต้นหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เหลือสิบแปดต้นจ้ะ สิเมืองว่าเอามาไว้ฝั่งนี่จะเป็นยังไงจ้ะเพราะว่า เอาไปปลูกฝั่งพุ่นน่ะงามขึ้นดีจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าหัง สัตว์กิน สัตว์กินเอาไว้บ่ได้ไหมจ้ะก็ได้เดี๋ยวมาใส่กล่องไว้คือเก่า เพราะว่าปีกายก็ใส่กล่อง ใส่กล่องน่ะขึ้นแบบขึ้นแบบยาวแบบว่าบ่เป็นหัวบ่ลงหัวแม่จ้ะ บ่ห่อหัวให้แม่ทิพย์ปีกายจ้ะ บัดนี้พอปีนี้แม่ทิพย์เปลี่ยนแม่นบ่จ้ะเอาไปใส่แปลง เอาไปปลูกลงกับดินคืนดีงามกำลังกำลังสิห่อหัว โดนกัดกินหมดแม่จ้ะเพื่อนๆโอ้ยมีแต่แนวก็ยังวะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยอากาศบ่เป็นใจเลยจ้ะในการปลูก ผักจ้ะเพื่อนๆปีนี้เนี่ยเพราะว่าบ่มีบ่มีน่ะ สิบ่มีสปริงเลยแม่จ้ะ เพราะว่าสปริงก็ยังหนาวอยู่อากาศก็ติดแบบว่า ต่ำอยู่เนี่ยแม่จ้ะ อากาศน่ะอากาศบ่อุ่นขึ้นมาแม่จ้ะ เนี่ยพืชผักแม่ทิพย์ก็เลยเป็นไปจั่งซี้ เป็นบ่ค่อยงามแม่จ้ะ บ่ขึ้นจักเที่ยว่าซั่นเถาะ เนี่ย ไอ้ต้นนี่เห็นบ่มันเป็นจั่งซี้จ้ะเนี่ยแม่แม่ทิพย์ปลูกมันเป็นจั่งซี้ มันสิบ่ใครลงหัวให้แม่ทิพย์แม่จ้ะต้นนี้เป็นต้นอันนั้นเด้อจ้ะ ต้นไอ้ อิหยังนอ จำชื่อบ่ได้เด้บาดนี้ โคลัมบี นี่จ้ะ เขาจะเป็นต้นคือต้นคะน้าเลยจ้ะเพื่อนๆเขาจะบ่ลงหัวให้แม่ทิพย์นี่ต้นนี้รู้สึกว่าจะลงนี่ ที่จริงอ่ะลงหัวมันต้องลงอยู่ข้างล่างมันบ่จ้ะ แต่ว่าเขาบ่ลงอยู่ข้างล่างเขายืดขึ้นเรื่อยๆแม่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ กะหล่ำคือกันเด้กะหล่ำกะหล่ำม่วงตัวนี้คือกันจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นคือกันแม่แม่ทิพย์ปลูกปีกายจ้ะ คล้ายๆแบบว่าเขายืดขึ้นเรื่อยๆเขาบ่ลงหัวแม่จ้ะ เนี่ย จังว่าแม่ทิพย์เอ่อ นี่แหละแม่ทิพย์ปลูกใส่กล่องแม่จ้ะ จังว่าแม่ทิพย์ลองเอาไปลงดิน ไปลงดินผัดขึ้นงามผัดลงหัวกระตากออกแบบสิลงหัวแม่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็เอาไว้บ่ได้คือเก่าเพราะว่า คือแม่ทิพย์ว่าล่ะจ้ะสัตว์หลายสัตว์กินหมด สัตว์นี่มักกะหล่ำคักจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ทิพย์ปลูกกับปลูกหลายอย่างเด้อจ้ะเพื่อนๆที่ อยู่ฝั่งพุ่นนะจ้ะ กินแต่ตัวนี้แม่จ้ะกินแต่ตัวกะหล่ำนี่กินแบบชนิดแบบ กินจนแบบว่าให้แปลนเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆแปลนเลยอ่ะ ต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะบ่ลงหัว ขึ้นไปเรื่อยๆ ไปต่อจ้ะ ถั่วลันเตาเม็ดทิพย์ ออกดอกแล้วจ้ะ ออกดอกแล้ว บ่งามเลยจ้ะบ่คือปีกายปีกายนี่ ขึ้นงามแห้งแท้จ้ะปีกายนี่แต่ว่าปีนี้ก็ ซ้ำนี่จ้ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีแบบว่ามีเพียคือกัน แล้วก็ก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ ปีกายนี่ปลูกบ่จังสีเด้อจ้ะเพื่อนๆปีกายนี่จนสีท่วมหัว ความสูงไหมจ้ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังถ้ามันได้กินถึงมันสิต้นเตี้ยก็บ่เป็นหยัง ขอให้มันได้กินแต่ว่าตอนนี้ก็ออกดอกแล้วจ้ะ กำลังจับช่อดอกไหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ยถั่วลันเตานี่ เพราะว่ามดมันหลายมดนั้นเป็นน้ำผ้าของ เพียแม่นบ่จ้ะ แม่ทิพย์บ่ฮู้ว่า แม่ทิพย์สิแก้ไขจังไดสิสิย้ายลังลังมดไปจังไดเพราะว่ามดอยู่นี่ลังใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆลังใหญ่แม่ทิพย์เห็นอยู่นี่สองสองลังแม่จ้ะ มดนะจ้ะ จังว่าแม่ทิพย์สิแก้จังไดสิย้ายเขาไปจังไดหนีจากนี่จังไดแม่จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้สวนละ ถึงช่วงอันนี้เขาก็จะมา มาเขามาหากินนี่ตามต้นผักต้นหยังแม่ทิพย์นี่จ้ะ ถึงเฮ็ดให้ขึ้นเพียแม่จ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะถั่วลันเตา ก็เลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆนี่กำลังออกดอกจ้ะ เลาะสวนคือเก่าจ้ะ ฝนตกฝนตกแล้วก็อากาศเย็นซุมื้อจ้ะเพื่อนๆ อากาศบ่อุ่นไหมจ้ะ เห็นบ่โดนกัดจ้ะ โดนกัดไป จังซี่จ้ะ ผักบางอย่างแม่ทิพย์ก็บ่ขึ้นเพราะว่าไอ อากาศมันเย็นไหมจ้ะเนี่ยโดนกัดไป แต่ว่าตัวนี้มีรากมีติ่งอยู่ก็อาจจะขึ้นบางที่ก็บ่ขึ้นไหมจ้ะ แต่ว่าตัวนี้ให้ว่าไปเลยแหละจ้ะ นี่เป็นสัตว์ตัวเดียวกันไหมจ้ะ กับที่กินอยู่ฝั่งพุ่นน่ะเป็นสัตว์ตัวเดียวกันเพราะว่าเขากัดจังซี่ไหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนมึงแหน่ สิตายบ่ตายแหล่ไหมจ้ะ ไอ้ต้นไอ้บวบฝรั่งไหมจ้ะสุกินี่ แม่ทิพย์ก็มีหลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่อีกต้นหนึ่ง พุ่นอีกต้นหนึ่งจ้ะเพื่อนๆมีหลายต้นอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นเด้จ้ะยุ่งซี่ อยู่จังซี่เพราะว่าอากาศมันบ่ให้แม่จ้ะ อากาศมันบ่ให้แล้วก็ แดดก็บ่มีแล้วก็บ่อุ่นแม่จ้ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะบ่ขึ้นนี่แม่ที่ปลูกไอ้เอาลงดินโดนเลยจ้ะ แต่ว่าเขาบ่ตายแต่ว่าเขาก็บ่ใหญ่แม่จ้ะเขาจะอยู่จั่งซี้ เนี่ย มึงแน่จ้ะ เขาเริ่มออกช่อดอกแล้วแต่ว่าหังบ่ขึ้นจ้ะ เพราะว่า มันอยู่ที่อากาศแม่จ้ะเพื่อนๆอากาศบ่บ่เป็นใจให้เขา ตะลี่โตน อยากอยากใหญ่อยากโตอยู่แต่ว่าหังบ่โตบ่ได้แม่จ้ะอากาศจังเสียสุกินี่คือกันจ้ะเนี่ย เนี่ยเห็นบอกเขาเริ่มออกดอกแล้ว สิออกดอกแล้วจ้ะ เพราะว่าอากาศบ่เป็นใจจ้ะเพื่อนๆแล้วพวกบักแตงแม่ทิพย์คือกันได้ตายเมื่อไรจ้ะแม่ทิพย์บ่ทันได้เก็บขวดอยู่จ้ะ บ่ทันเก็บขวดอยู่เพราะว่า ออกมาปลูกบ่บ่บ่รอดจ้ะเพื่อนๆบ่รอด เนี่ยบักแตงเหลือบ่กี่ต้นจ้ะ เนี่ย เอามาปลูกซ้ำนี่ก็อยู่ซ้ำนี่จ้ะเนี่ย เหลือบ่กี่ต้น นอกนั้นตายเมื่อไรจ้ะเพื่อนๆนี่เหลือบ่กี่ต้น มันก็ตายแล้ว เหลืออยู่ต้นสองต้นก็บ่เป็นหยังจ้ะเพื่อนๆ ก็สิมึงว่ามันสิเหลือจากต้นต้นนี่ก็โดนแมงกินแมงหยัง นี่จ้ะ บ่รอดยังว่าจ้ะเพราะว่าอากาศ นี่ก็ โดนกินไปแล้วจ้ะเหลือตั้งแต่ตอ คุ้มไว้เพื่อตอเขาขึ้น นี่ก็บ่มีได้จ้ะคุ้มไปซื้อคุ้มบ่มีหยังเดี๋ยวจะเก็บออกจะเอาไอ้นี่ออกไหมจ้ะ ก็ เหลือจัก สี่ห้าต้นสามต้นสี่ต้นก็บ่เป็นหยังจ้ะเหลือไว้ พอได้เก็บกิน แต่ว่าก็บ่ฮู้จ้ะสิมึง มึงก่อนว่าจะเหลือจักต้น แตงก็เลย เนี่ยตัวคุ้มไว้นี่ก็มีอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะรอดหรือเปล่าจ้ะ ก็ จังทำมึงแต่ว่าม้วนนี่บ่มีแล้วเด้อจ้ะเนี่ยม้วนนี่บ่มีแล้ว เสียออกสิได้เก็บออกไหมจ้ะ เพราะว่าบ่มีแล้วตัวนี้ก็ บ่ฮู้ว่าจะรอดหรือเปล่า คุ้มไว้ ถ้าตัวใดมีต้นอยู่ก็คุ้มไว้ ตัวนี้ก็มีต้นอยู่คุ้มไว้ นี่แหละจ้ะที่เหลือ ต้องคุ้มนี่ กระซ้ำนี่อยู่ประมาณนี่จ้ะเพื่อนๆบ่ขึ้น บักทั่วฝรั่งไหมจ้ะ บักทั่วพันธุ์นี่กินแซ่บ จังว่าแม่ทิพย์คุ้มไว้ เพื่อแบบว่า ให้เขาอุ่นขึ้นมาแน่แม่จ้ะเพื่อนๆคุ้มคุ้มแต่ว่าบักทั่วนี่ก็ ก็ บ่ฮู้ว่าจะติดหรือเปล่า ติดนะมันติดอยู่หรอกจ้ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาจะทนหนาวได้ส่ำใดนะ ตัวนี้ก็ตายแล้วนี่เห็นบ่นี่ เหลือจักต้นต้นนี้ก็เหลือตั้งแต่อันนี้ บ่ฮู้ว่าจะรอดหรือเปล่า กดไปกันเคลียร์รากให้รากเขาอันนี้ บักถั่ว คุ้มไว้ เนี่ยจ้ะ บักถั่วก็เหลืออยู่ซ้ำนี่เลยจ้ะแม่ทิพย์ก็คุ้มไว้เพราะว่า เนี่ยม้วนนี่เหลืออยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยม้วนนี่เหลืออยู่ เนี่ยตัวถาก ตัวถากมาแอบ กินดีดีเลยจ้ะตัวถากนี่กินผักนี่กินแบบกินหลอนกินหลอคือกันกับอันนั้นตัวนี้ บ่มีเอาออก ตัวนี้บ่มีเอาออก เพราะว่าสิได้หู้นะว่าเหลือจักต้นจักต้นไหมจ้ะเอาจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะคุยเพลินไปหน่อยคลิปยาวอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามากำลังใจแม่ทิพย์จ้าขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเขามาหาจ้ะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์หรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพบกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย